ครั้งที่แล้วเราแข่งกินอาหารขึ้นต้นด้วยคอควายกัน แต่แบบน้องๆคอมเมนต์กันบอกว่าพี่คอควายมันง่ายมันเยอะ วันนี้เราเลยจะแข่งกินกันอีกครับ แต่ไม่ใช่คอควายนะ หอหีบ
โอ้โห
และครั้งที่แล้วเนี่ยเราให้งบค่อนข้างเยอะคนละ 2,000 คือแบบมันง่ายเกินไปทุกคน ครั้งนี้ผมก็จะลดจำนวนเงินลงครับ ให้เหลือแค่คนละ 500 บาท วันนี้ใครกินอาหารที่ขึ้นต้นด้วยหอหีบได้น้อยที่สุดคนนั้นจะต้องโดนลงโทษ ด้วยวาซาบิ แบบบิ๊กเบิ้มการแข่งขันกินหอหีบในครั้งนี้นะครับ อาหารที่ขึ้นด้วยหอนำจะไม่นับเข้าใจกันใช่ไหมว่าหอนำคืออะไร เรียนมาใช่ไหม
โปรแกรม
แบบพวกแบบหอมออูหมูหอนอแอมอแหนมอะไรเงี้ยเราไม่นับเพราะถ้านับอย่างนั้นอ่ะมันจะง่ายเกินไป พี่ขอที่แบบขึ้นต้นด้วยหอแบบหอหีบเลย
แบบออกเสียงมาก็ใช่เลย
ใช่หอตัวเดียวอ่ะ
หอยอะไรเงี้ย
ใช่ใช่นี่ถือว่าใบนะตอนนี้นะครับเวลาบ่าย 3การแข่งขันครั้งนี้เนี่ยเรามีเวลาให้ 3 ชั่วโมงก็ถ้าพร้อมแล้ว 3 2 1 เริ่มได้ครับเดี๋ยวเจอกันตอน6 โมงเย็น ไวเหลือเกิน
งานนี้ผมจะไม่แพ้ครับ มันเป็นแค่หอหีบสบายมาก งานเนี้ย ผมจะไม่ยอมแพ้ คอควายอ่ะผมไม่ค่อยรู้แต่ถ้าเป็นหอหีบอ่ะบอกเลยว่าอย่างตึง
ไปครับทุกคนอยู่ในหัวตอนนี้มีแค่สองเลยจริงๆที่คิดได้ก็คือตอนนี้มีห่อหมกกับหอยแครงหรือหอยแมงภู่นี่แหละเรากำลังจะเดินทางไปตลาด ที่มีครบทุกอย่างเลยหรือเปล่าผมไม่รู้แต่ผมจะไม่ไปเหมือนครั้งที่แล้วที่มันแห้งมาก
เดี๋ยวเราจะไปแวะเซเว่นก่อนเลยอันดับแรก หอยลายกระป๋องก็เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าก่อนนะคะ ว่าแบบ มีอะไรที่เป็นหอยหีบได้บ้างเพราะว่า หอยหีบที่ห้างหรือว่าไม่น่าจะเจออะไรนะ
เด็กๆไปแล้วไปแบบไม่วางแผนเนี่ยพวกมือใหม่เนื่องจากผมเป็นมืออาชีพครับก่อนทำอะไรเราต้องวางแผนกันก่อนอย่างแรกเลยเนี่ยเราต้องมาดูก่อนว่าเราครั้งนี้เรามีเงินค่อนข้างจำกัดเรามี500 บาทเรากินมั่วซั่วไม่ได้ดังนั้นเราต้องหาอะไรที่แบบราคาที่ถูกแล้วก็แบบไม่ไกลเพราะอย่าลืมมันมีเวลา3 ชั่วโมงเป็นไงครับทุกอย่างต้องมีวางแผนไม่ได้แบบ จะไปก็ไปมั่วซั่วโดยที่ไม่ได้วางแผนอะไรเลยแถวบ้านผมเนี่ยอาหารอีสานเยอะถ้าพูดถึงอาหารอีสานเนี่ยมันจะมีเมนูหนึ่งที่ขึ้นด้วยหอหีบ หอยแครง
เฮ้ย
เราไปเก็บนี่ก่อนหอยแครงกันดีกว่าแล้วเราค่อยว่ากันเพราะคิดไม่ออกเหมือนกันว่าอะไรครับ
ร้านไหนอ่ะ
ไม่รู้ครับตักครับ
อันนี้คือหัวใจไก่ใช่ไหมคะ
อันนี้
ขอโทษได้ไหมเอาไหม เซเว่นน่าจะมีสักอย่างให้เราแหละมั้งไม่รู้เหมือนกัน ฮานองโค ฮานองโคได้บอ กำลังหาหอมเจียวอยู่ หอมเจียว
หอมเจียวเซเว่นมีเหรอ มีเหรอ
เคยเห็น แต่เหมือนเซเว่นนี้จะไม่มีเลยอ่ะ อุ๊ย ขอโทษค่ะใช้ยาสีฟันอะไรคะ
สองเซนจิไดครับ
โอเค
ไหลคนนี้อ่ะเน้น
พี่อาร์ตหอหีบวันนี้ ห่อหมกมีอย่างอื่นไหมในเซเว่น
เซเว่นมีหอมเจียวนะ
หอมเจียวไม่กินนะดิถือว่าหนูแบบอ่อนข้อให้คนอื่นเขาหน่อย
โอเค
ไหนล่ะ หอยลายกระป๋องไปค่ะทุกคน
เป็นไงเปิดแบบเฟี้ยวเลยวันนี้ผมจะอยู่ตลาดมีนผมจะไม่ไปไหนทางนั้นอุ้ย ก็เงียบอยู่นะ
แห้งมันก็แห้งๆ
เรามาลุ้นกันมาเริ่มเลย
เมนูที่ขึ้นต้นด้วยหอหีบในหัวไปเนี่ยก็หอยกันเลย
หอยกันเลย
เพราะฉะนั้นร้านที่มีหอยเยอะที่สุดเนี่ยต้องเป็นร้านยำครับทุกคนตำระยำ
ปิดครับ อาหารไม่มี มีแต่เมนูเคว้งเลยว่ะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับทุกคนอย่างที่ผมบอกไป คนเราเนี่ยมันต้องมีแผนสำรองเสมอ ผมคิดมาแล้วเฮ้ยแล้วไม่ได้หอยแครงได้อะไร หอยจ้อ ไม่ได้หอยแครงก็ไปหอยจ้อตามล่าหาหอยจ้อแทนหอยแครงกันครับ
หอยลายกระป๋องชอบมากนะ เวลาที่แบบ
มาม่าอะไรเงี้ย
สิ้นเดือนนะคะทุกคนหอยลายกระป๋องนี่คือแบบตอบโจทย์ เนี่ย
หอมเจียวโรยไปด้วย จะได้กินได้ไง
ลองทุกคนอ่ะไม่ค่อยเข้าใจคนไม่กินผักหลายคนจะชอบแบบให้ทำคอนเทนต์ให้พี่แนนกินผักทรมานนะคะทุกคน
เฮ้ยเร็ว
เฮ้ย
เห็นไหม
เฮ้ยกินรวมกันไม่แย่
เห็นไหม
งั้นต้องใส่คลุกกันเลยกินพร้อมกันเลยให้มันทีเดียวจบ
ได้
ไม่พอมันรู้ว่ามันเป็นหอมอ่ะมันเลยขนลุก
เป็นไร
ขนลุก
อย่าคิดว่ามันเป็นหอม
อร่อย เพิ่งเคยกินนั้นนะอร่อย เดี๋ยวกินนี่เสร็จแล้วเดี๋ยว ลองไปดูสัมมากรกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง อร่อย
หอยลายผัดพริกเผาพี่เขาบอก หนึ่งอย่าง ประเด็นกินยังไง ขายยังไงครับพี่
อันนี้ห่อละ25ค่ะ
เอาห่อหมกทะเลย่างได้อย่างที่สองแล้วนะผมบอกแล้วตลาดมีนนี่แหละผมจะมาจบที่นี่ผมจะไม่ไปไหนแล้วมีอยู่เนี่ยแหละ
มาครับทุกคนเมนูแรก หอยเชอรี่ไป ได้ดี กึบๆครับ เมนูแรกก็แล้ว หอยเชอรี่บวกหนึ่ง
ถ้าทุกคนนึกถึงหอยจ้อก็ต้องนึกถึงร้านนี้ครับ ไก่ย่าง5ดาวแต่ร้านปิดครับทุกคน ไอวินไก่ย่าง5ดาวขายไก่จ้อ
ขายไก่จ้อ
เอ้าเขาไม่มีหอยจ้อเหรอตอนแรกเราคิดว่าไก่ย่าง5ดาวจะมีขายหอยจ้อแต่ว่าเขาขายไก่จ้อแต่ถึงขายไม่ขายก็ไม่เป็นไรครับเพราะมันปิดอ่ะแต่ไม่เป็นไรอีกใหม่หอยจ้อไม่ได้ หอยแครง EP 2ตามล่าร้านว่างไหมครับ อ๋อโอเคร้านไม่ว่างมีโต๊ะนั่งได้ไหมครับ ถ้าไม่มีก็คือไม่รู้ทำไงแหละมีทุกคนนี่ หลังจากผ่านมาครึ่งชั่วโมงครับเราเสียเวลาครึ่งชั่วโมงในการตามหาหอยแครงลวกครับทุกคนเราเช็คดูว่ามีหอยหีบอะไรไหมมีหมึกครับทุกคนร้านนี้มีหมึกแต่ว่าหมึกเนี่ยหอนำเราไม่เคยกินได้เดี๋ยวลองถามพ่อแก่หน่อยว่า มีอะไรมั่ง พ่อแก่สั่งเลยครับ สั่งอะไรถามหน่อยมีหอยอะไรมั่ง หอยแครงหมด หอยแครงหมดหอยแครงหมด เติมได้ไหมพี่ หมด ความหวังดังน้ำตาลิน มีหอมมะลิไหมครับ มีหอมมะลิใช่ไหมครับงั้นหอยแครงไม่เอาแล้วครับเอาหอมมะลิถ้วยหนึ่ง เอาน้ำปลาให้ผมด้วยก็ได้เอาหอมมะลิหนึ่งไม่เป็นไรครับทุกคนไม่ได้หอยแครงอย่างน้อยก็ได้หนึ่งอย่างนะผมไม่ได้กินข้าวหอมมะลินะผมกินหอมมะลิ ไม่เหลี่ยมได้ไม่ห่อนำ
เรียกหอมมะลิคนรู้
คนรู้แล้วก็น้ำปลาเขาแถมก็ได้หนึ่งอย่างแล้วครับ
นี่นะทุกคนเมื่อกี้เราได้ห่อหมกมาแล้วเราก็เดินมาสักพักหนึ่ง เจอ เห็ดเข็มทองทอดนะทุกคน3อย่างแล้วอะยังไม่ได้กินเลยเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวได้อย่างนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวหาที่นั่งกินแล้ว ดูดิเจอหูหมูเอาหูหมูขีดหนึ่งครับ35ใช่ไหมครับ
หูหมูนะ
พี่ก็ไม่เคยกินเหมือนกัน
เป็นไงอ่ะ
นั่นน่ะสิ
เราคิดว่าเราน่าจะต้องดูทุกร้านเพราะเราไม่รู้เลยว่าแบบว่าหอหีบอะมีอะไรบ้างหัวตื้ออะมีไอ้นี่ที่คิดได้ อีกอย่างหนึ่งหัวหอมทอดเพราะฟ้าชอบกินแบบหอมทอดอะไรอย่างเงี้ยเวลาไปร้านอาหารก็คือสั่งตลอดแต่คือมีไหมนะ มีขายที่ไหนนะ
นี่เลยครับ สอนห่อหมก
สอนนี่ก็เป็นชื่อเขาแต่ว่าเมนูเนี่ย <laughs> คือห่อหมกค่ะทุกคน ได้ละ ได้การละบอกแล้วว่าวันนี้หนูต้องไม่แพ้
โดจะร้องไห้แล้วโด จะร้องไห้แล้ว
แพ้สักวันไม่เป็นไรหรอก
ฮะ
แพ้สักรอบไม่เป็นไรหรอก
อย่าพูดว่าแพ้สักรอบกูแพ้จนแบบไม่อยากจะแพ้แล้วไม่ได้ค่ะรอบนี้เรายังไงเราก็ไม่แพ้
เมื่อกี้ค่ะทุกคนเราแอบดูเมนูหน้าร้านมาชื่อว่า เห็ดหูหนู อาจิคิคุ ได้ไหมเห็ดได้ไงเห็ดหูหนูอาจิคิคุได้อย่างเดียวค่ะทุกคน25 บาทก็ได้นะถือว่าเราอ่ะไม่ต้องกินเยอะ เรากินอย่างละนิดอย่างละนิดไงเพื่อให้เราแบบได้กินหลายๆอย่างโอเคตามนั้นค่ะพี่คะเอาเห็ดหูหนู ค่ะหนึ่ง ค่ะแค่ อายจังแค่นั้นค่ะ
ไม่คือหนูให้เขาให้หนูมากินแค่
หอหีบเท่านั้นหนูเลยกินอย่างอื่นไม่ได้ขอบคุณค่ะ อายคนเหมือนกันนะเนี่ย
โอเคทุกคนเมื่อกี้นี้เรากินเมนู หอยเชอรี่ไปแล้วนะแต่ทีเนี้ยผมถามที่ร้านเขาอ่ะมีหอยอื่นไหมมันไม่มีนะทุกคนเขาจะหาหอยขมมาให้แต่แบบเขาหาไม่เจอแล้วก็หอยแครงหอยนางรมที่ร้านก็ไม่มีผมคิดว่าหรือว่าเราต้องไปดูตามตลาดวะทุกคนเพราะว่าตามตลาดอ่ะพวกแบบยำมันจะเยอะผมก็เลยจะลองไปที่นั่นก่อนนะทุกคนก็เดี๋ยวไปดูกันหอหีบ EP 2 ตอนนี้เราก็จะไปที่ ตลาดนัดกกทป่ะใช่ไหมใช่กกทเดี๋ยวไปดูว่าที่ตลาดนี่มีอะไรบ้างสิ่งที่ยากกว่า เรารู้ว่าเราต้องกินอะไรคือเราต้องหาสิ่งนั้นนะ ห่อหมก เฮ้ย
หอหีบ
เออว่ะ
เอาไหมเอาไหม
ได้นะ
ได้
กูกินกุ้งกับปูไม่ได้
ไม่หรอ
เออ ไม่ได้นะน้องโอ้ยทุกคนเสียดายนะห่อหมก
มีน้ำอัดลมไหมครับขอโค้กหน่อยครับ40 นาทีแล้วผมเพิ่งได้แค่เนี้ยหอมมะลิ โอ้ขอบคุณครับแต่คนอื่นเขากินคนอื่นก็หาไม่ได้หรอก
อันนี้หอยอะไรครับ โอ้อันนี้หอยแมงภู่นะครับ แล้วอันนี้หอยอะไรครับ
หอยแครง
อันนี้หอยแครงครับ
ครบแล้วครบแล้ว
อันนี้ขายเป็นชุดเท่าไหร่ครับ อ๋อเอาชุดหนึ่งครับผมแล้วก็หอยแครงนี่เป็นยำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เอายำหอยแครงหนึ่งอันนี้เป็นเห็ดทอดใช่ไหมครับ เอาชุด30ครับ ไม่ธรรมดาหอหีบมันง่ายจังวะ หอยอะไร ขายยังไง
มีชุดละ100จ้าครึ่งโล150ผสมได้นะ
ครึ่งโล
เอาเป็นขีดไหม
ครึ่งโลผสมก็ได้ครับเขาเรียกหอยอะไรนะ
อันนี้หอยหวาน
อันนี้หอยหวาน
อันนี้หอย
หอยหวาน
หอยขมนะครับ
หอยโข่ง
หอยโข่งหอยโข่งคือหอยนา
หูหมูอ่ะ อย่างที่หนึ่ง
อร่อยปะ
เฮ้ย ไม่เคยกินว่ะอร่อยมันๆอ่ะเนี่ย ตรงสีขาวมันกรึบๆอ่ะ ไอโคที่สุดเลยเว้ยแกต่อ
ไปแล้วหนึ่งอย่างอ่ะ
นี่ห่อหมก ปลาอินทรีเห็นเขาบอกนะ อร่อยน่ากินกับข้าวมากๆครับทุกคน ผัดหอยลาย ไอโคเอ้ยตรงสตูไม่เข้าแล้วอย่างที่สี่นี่ ไป เขาเขย่าผงชีสมาให้ด้วยสี่อย่างอะไม่รู้ว่าคนอื่นจะได้กี่อย่างอะแต่ไม่รู้ว่าผมมาที่เนี่ยผมได้สี่อย่างแล้วอะ
เอาจริงหอมมะลิไม่มีใครคิดถึงหรอก อย่างน้อยเราได้มาหนึ่ง
พี่รู้ว่าไปที่ไหนมีชัวร์
นี่ไง
บางแสนยังไง
ไม่ร้องแต่กินหอยเหรอเอางี้นึกไม่ออกเหมือนกันตอนนี้ต้นตื้อถ้านึกไม่ออกก็แค่ถามเดี๋ยวเราไปร้านอาหารตามสั่งแล้วก็ถามป้าครับมีอะไรหอหีบบ้างทำให้หน่อยขับมาเจอร้านนี้ครับเป็นร้านแบบขายไก่ย่างเดี๋ยวไปดูมีหัวใจไก่แม่ค้าครับมีหัวใจไก่ขายไหมครับ
มีอยู่ไม้หนึ่ง
เอาไม้หนึ่งครับ
พอดี
เหลือไม้สุดท้ายไม้สุดท้ายทุกคนนี่แหละครับไม้อะไรครับ เอาไม้หนึ่งเลยครับเดี๋ยวต่อไปไปหาตามสั่งก่อนแม่ค้ามีอะไรขึ้นต้นด้วยหอหีบไหมครับ เอาเห็ดน้ำมันหอยเอาเห็ดน้ำมันหอยหนึ่งครับ
หัวหอมทอด หัวหอมทอดค่ะทุกคนฝันเราเป็นจริงแล้ว เอา หัวหอมทอดอะค่ะ
ถ้าเป็นของทอดตัวนี้จะไม่มีนะคะ
โอเคค่ะไม่
เป็นตัว curly fries หรือเปล่าคะลูกค้า
ใช่ค่ะ
เป็น curly fries หนึ่งที่ค่ะ ลูกค้ารับเป็นไซส์ไหนดีคะ
อ๋อ curly fries นี่คือหอมทอดใช่ไหมคะ
ตัวนี้จะเป็นมันทอดค่ะลูกค้าจะเป็นตัวเฟรนช์ฟรายปรุงรสค่ะ
อ๋องั้นไม่เอาค่ะ
ไม่รับค่ะ
ไม่รับค่ะ
อ้าวเหรอ มันไม่ใช่ หอมทอดอ่ะ
มาแล้วค่ะทุกคน มีเห็ดหูหนู อาจิกิคุ เฮ้ยตอนแรกคิดว่ามันจะเป็นเหมือนเห็ดหูหนูอะหน้าตามันไม่เหมือนเลยอะ
เอออร่อย นี่เป็นครั้งแรกค่ะที่ยายแนนกินผักค่ะทุกคน
เห็ดเป็นผักไหม
ผัก
เฮ้ยเห็ดเป็นเห็ดมันเป็นผักที่ไหนเห็ดมันเป็นเชื้อรา นี่เรากินเชื้อราอยู่เนี่ย
เราเริ่มจากนี่ก่อนเลย น้ำจิ้มอย่างทีเด็ด ตัวใหญ่ อร่อยดีไอ้กินนี่ตัดเลี่ยนหน่อย กรอบมันแตกอะกรอบแค่ไหนไม่เชื่อมาลอง มาฟังอยากให้ฟัง กรอบจริงหอยโข่งเขาบอกกินได้ทั้งตัวเลย นี่ ว้าว เมนูที่3นี่อร่อยอันนี้ก็เป็นอีกหอยนึงฮะ นี่หอยจะเป็นลายๆอย่างนี้อันนี้หอยหวานนี่ก็กินได้ทั้งตัวเหมือนกันทรงมันจะคล้ายๆกันนะครับทุกคนแต่ชื่อมันไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นมันก็คืออีกหนึ่งเมนูนะฮะ
อร่อย อร่อยเหรอเหมือนไส้หมูเหมือนกินไส้ย่างอ่ะอร่อย มาที่บาทสองอย่างอ่ะ โอเค จริงๆแล้วถ้าเป็นร้านหม่าล่าอ่ะผมจะไม่ยอมแพ้กับหอยแครงเดี๋ยวผมขอกินจานนี้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะตามล่าหาหอยแครงอีกผมจะไม่ยอมแพ้ดูปากผมนะวันนี้ผมต้องได้กินหอยแครง
ไปที่ไหนอีกครับพี่
เดี๋ยวถามแม่ค้า
โอเค
ถามเจ้าถิ่น เขาจะรู้ว่าแบบที่ไหนมี
อิ่มครับทุกคนเดี๋ยวว่าเราจะไปหาอะไรกินต่อแล้วคือพี่ต้องไม่แพ้น้องชายคำว่าแพ้ มันสะกดไม่ได้มันไม่มีในพจนานุกรมพี่เลยเว้ยคำว่าแพ้คิดออกอย่างหนึ่งหอยทอดเดี๋ยวไปหาแล้วหอยทอด
หอยทอด กินหอยมาทั้งวันอะแยกไม่ออกครับว่าหอยไหนรสชาติไหน โอ้ต้องแข่งกับเวลาแล้วในครึ่งชั่วโมง
อยู่ๆเราก็มาเจอนะคะที่ร้านฮั่วเซ่งเฮงเป็นร้านของจีนร้านจีนเนี่ยมันจะชอบมีแบบไม่ฮอนโอคุก็หอหีบใช่ปะ นี่เลย ห่ามจุ๋ยโก้หูหมูแก้วหูหมูแก้วได้115 บาท
หัวไชโป๊ดิ
หัวไชโป๊ผัดไข่อย่างที่5เริ่มแล้วเดี๋ยวเดินหาต่อนะครับทุกคนไป
อุ้ย
ฮะ
ฝนตก
ทุกคนฝนตกคัดเดี๋ยววิ่งก่อนเดี๋ยวหาที่หลบก่อนนะครับทุกคนฝนตกแล้วมาครับทุกคนตอนนี้เราเข้ามาหลบฝนอยู่ในรถนะไม่มีช้อนทำยังไงกินเป็นไก่ทอดไปเลย นี่ค่อยๆบีบขึ้นมา อย่างที่5ไป ได้เสียงความกรอบปะ โคตร ASMR ทุกคน
กินหอมมะลิเป็นหนึ่งแล้วเมื่อกี้อีกเห็ดผัดน้ำมันหอยอิ่มแล้วครับทุกคนกินไป3อย่างตอนนี้ผมพูดตรงว่าผมกินไม่ไหวแล้วครับแต่ถ้าหอยแครงอาจจะกินไหวเราจะยังไม่ยอมแพ้กับหอยแครงครับเราจะไปตามล่าหาหอยแครงต่อฝนก็จะตกดูดิ ท้องฟ้าก็มืดครึ้มครับอ่ะเดี๋ยวไปลอง หาหอยแครงแบบสุดกัน
ถึงเวลาลุยหอยแครงแล้วครับทุกคนเนี่ยทุกคนหอยแครงนะนี่ผมได้กินหลายหอยมากครับทุกคนผมไม่เคยกินหอยเยอะขนาดนี้มาก่อนเลย ใครชอบกินติดเลือดนะครับอันนี้คือแบบทีเด็ดเลยครับผมบอกให้ผมขอซัดก่อนแล้วกันเพราะว่าผมต้องทำเวลานะครับ ไม่ต้องห่วงครับหมดแน่นอนอยู่กับเบสไม่เวสฟูดครับ
ทุกคนชั่วโมงหนึ่ง เราได้มาหนึ่งอย่างโอเคแต่ว่าตอนนี้อยู่ตลาดแล้วนะ คิดว่าน่าจะมีอะไรให้กิน เยอะหัวไชเท้าทอดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อเอาหนึ่งค่ะ ได้มาแล้วอย่างที่สอง เอาอันนี้ โอเคได้แล้วค่ะอย่างที่สามน่าจะต้องกินในรถให้หมดก่อน
เยอะๆทั้งนั้น
หูหมูแก้ว ห่างจุยก้อ หอมมือลี
ไม่มีอะไรจะดีกว่านี้แล้ว
โคตรอันตราย
จริง แล้วแบบไม่แล้วแบบโชคดีมากนะให้มาอย่างละนิดนิด
อย่างละนิดอย่างละหน่อย
สามารถกินหมดอ่ะ อุ้ยอร่อยปะ
อร่อยห่างจุยก้อเขาบอกว่ามันเป็นเหมือนไส้หมูข้างในค่ะทุกคนร้อนมาก
อุ้ยกรอบจังอ่ะ
ผักด้วย
กินไปกินไป กินผักไป
แป้งแบบข้างนอกกรอบข้างในนุ่มอ่ะอร่อยมากเลยอ่ะ
กินข้าวจิบข้าวบ้าง จิบหอม
จีค่ะ
เหมือนนี้
ว้าว6อย่างแล้วคิดเอาทำไมผมเก่งจังวะ ไป อร่อยอร่อย หอยที่แบบมีแต่แบบของคาวหรือของกินเล่นน่ะมันไม่มีของหวานหรือที่มันเป็นน้ำเลยอ่ะ
อันนี้เมนูต่อไป หอยนางรมทรงเครื่อง ของดี
ยำนะจ๊ะป้ายใหญ่ปะใหญ่ขายยำมีหอยแต่มีป้ายหนึ่งครับทุกคนเห็นป้ายขาวๆไหม หยุด
หยุดโดยไม่มีอะไรกั้น
เฮ้ยวันนี้วันธรรมดาแล้วทุกคนวันนี้มันวันที่15 สิงหานะวันนี้วันอังคารนะปฏิบัติการล่าหอยแครงลวก EP 4ไปเลยนะครับเพิ่งรู้ว่าแบบหอยแครงมันกินยากขนาดนี้ทุกคน
ออริจิ หนึ่งเห็ดอันนี้ ได้ปะ ได้เลยเอาไปก่อน เจอจนได้ น้ำ
เป็นประวัติศาสตร์ที่หอยอยู่ในท้องเยอะมากๆครับอย่าหาทำกันนะครับทุกคนกินตามหอหีบที่จริงมันอาจจะมีเห็ดหรือมีอะไรนั่นแหละครับไปทางเห็ดครับเชื่อผมอย่ากินหอยเยอะครับวันนี้ผมรู้สึกว่าใจผมเต้นมากไม่รู้เพราะอะไรเนี่ยกระปรี้กระเป๋าแปลกๆนะครับทุกคน
7 อย่างแล้วที่เรากินไป แต่ทีเนี้ย <laughs> มันมีปัญหาอยู่นิดหน่อยก็คือเวลาที่เรามากินในห้างหรือว่าแถวๆนี้นะคะมันก็จะมีแบบพวก service charge บ้างเล็กน้อยมันเลยทำให้ตอนเนี้ย <laughs> เราเหลือเงินอยู่20 30 40 43 บาทก็เดี๋ยวเราจะลองใช้ความสามารถทั้งหมดที่มีกับเงิน43 บาทนี้ ให้เต็มที่ที่สุดถ้าไม่ได้เราก็คงจะต้อง จบที่7 อย่าง
อันนี้คือเราบอกว่า ขอเผ็ดน้อยนะ ก็ไม่เผ็ดเลย ก็ไม่เผ็ดแหละ
และในสุดครับหลังจากเราฝ่าฟันรถติดมาครึ่งชั่วโมงในสุดเราก็มาถึงร้านที่มีแนวโน้มว่าจะมีหอยแครงนั่นคือร้านอาหารอีสานยังไม่รู้ว่าจะมีไหมหอยแครงแต่ว่าใบกระท่อมมี <laughs> มันยังไม่ใช่เป้าหมายเราเป้าหมายเราคือหอยแครงก็เดี๋ยวผมจะ ลงไปถามแม่ค้าก่อนแล้วกันว่า มีหอยแครงไหมถ้ามีเขาลงไปถ่ายเพราะว่าเดี๋ยวฝนตกนะครับ
กลับมาไวเชียว
กลับบ้านอีกแล้วเลย ปิดครับ ไก่ย่าง5 ดาวแต่ร้านปิดครับทุกคน หยุด ไม่มีครับทุกคนเขาไม่ขายหอยแครงลวกครับหอยแครงลวกไม่มีเท่านี้นะครับได้แค่3 อย่างแต่ไม่แน่คนอื่นอาจจะเหมือนเรา หายากนะทุกคนทำเป็นเล่นไปคิดกันได้เนี่ยหอยแครงหอยแมงภู่แต่หากินหายากนะ
หอยแครงแล้วครับทุกคนหอยนางรมทรงเครื่องหอยโข่งอันนี้หอยหวาน
คือผมไม่ค่อยได้ไปกินพวกนี้ไงผมกินแต่ในห้างอ่ะก็เลยแบบ
นี่ไง
ไหน กรอบเลยกรอบ
ตอนนี้ก็เวลา6 โมงแล้วนะครับพวกเราทั้ง5 คนกลับมาถึงสตูเป็นที่เรียบร้อยแล้วและผู้ที่กินน้อยที่สุดในการแข่งขันกินหอยหีบน้ำหน้าไม่ใช่ที่ไหนครับทุกคนผมเองครับ
อ้าวยอมรับเลยเหรอ ยอมเลยเหรอมอบแล้วเหรอมอบเลย
เดี๋ยวเรียกก่อนแล้วกันผมไม่ทำการสอบถามหรอกกรรมการมาแล้วคนที่กินเยอะสุดเดี๋ยวคนแรกครับจะเป็นเบฟ ครั้งนี้เบฟกินเยอะสุดกินอาหารที่ขึ้นต้นด้วยหอยหีบไปได้ทั้งหมด8 อย่างครับ8 อย่าง จาก500อ่ะไอเบฟเหลือเงินกี่บาท10 บาทเหลือแค่10 บาททุกคนจาก500 บาทมันใช้คุ้มมากนะและอันดับ2นะครับ อันนี้แบบพูดยากตัดสินยากมากครับเพราะว่า2คนนี้เขากินได้เท่ากันนั่นก็คือฟ้ากับแนนครับคนละ7 อย่าง
เฮ้ย
แต่ว่า แต่ว่าไอเนี่ยเหลือน้อยกว่าครับ
หนูเหลือเงิน
ไอ้ฟ้าเหลือกี่บาท
เหลือ348
ฟ้ากินอาหารขึ้นต้นหอหีบ7อย่างใช้เงินไปแค่200แต่แนนครับ
เก่งเหรอ
หนูเหลือ43 บาท
เหลือ 43 บาท
คือกินอะไรอ่ะ
มึงกินอะไรวะ
โอ้ยหนูของหนูกินไม่เหมือนใครอ่ะอ่ะกุยจ้อ
คืออะไรวะ
อ่านพี่น่ะเรา
ใช่มันคือเหล่าเดียว
หนูคือเราเลย
หรอ
เฮ้ยหนูฉลามเนี่ยเอ้ยไม่เอาดีกว่าตังค์ไม่พอ
เนื่องจากว่าฟ้าเหลือเงินเยอะอยู่เลยก็เลยให้ฟ้าเป็นอันดับ2แล้วกันในอันดับ3นะครับแล้วก็อันดับ4คือวิวนะครับกินไปทั้งหมด6และอันดับสุดท้ายคือผมเองครับกินไปแค่3อย่างมึงรู้ว่าในเซเว่นอ่ะไม่มีอะไรที่ต้นในหอหีบเลยเว้ย
มีหนูไปกินมาหอยลายกระป๋อง
หอยลาย
หอมเจียวหมู่บ้านอ่ะ
เออกูเข้าเซเว่นนะ
ใช่เซเว่นใหญ่อะ
แต่วินเลยเออพี่ไม่มีหรอไม่มีหรอ
โอ้พี่เป็ดอะคนเดียวเลยที่บอกไม่มี
และอย่างที่บอกนะครับวันนี้เรามีรางวัลของผู้ชนะเรามีแต่บทลงโทษซึ่งบทลงโทษก็คืออันนี้ครับ
อุ้ยกินได้หรอ
คือวาซาบิกับซีฟู้ดเนื่องจากเบนซ์ผู้ชนะเดี๋ยวพี่เบนซ์เป็นคนผสมแล้วแต่
งั้นพี่กินเป็นคำดีกว่านี่ท่วมๆนะ
มีแต่พริก
เห็นแล้วปวดท้องอ่ะพี่
มาแล้วพี่ชาย
ฮึบเร็วพี่ ฮึบ
ไอ้จ๋า เอ้า
มัน
เอาใจ
อร่อยปะชิมเลยดิ
อร่อยปะ
ดี
อร่อย
อร่อยไหม
ไม่รู้ขอกินเลย
ลองเจ๊รู้เป็นไง
ปกติ
ก็ทุกคนแล้วก็กินอาหารที่ขึ้นต้นดอกหีบก็เท่านี้พอแล้วนะครับอยากให้เรากินตามอะไรบอก อันนี้เอาภาษาไทยพอแล้วไหมเราไปเวภาษาลาวมั้งดิมึงก่อน กินตามภาษาลาว ไม่รู้เหมือนกันคิดไปก่อน อยากให้ทำคอมเมนต์บอกครับสำหรับวันนี้เมื่อมาเจอสแกนแสดงเพลาเพราะว่าลาไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าครับอยากได้ภาษาอะไรบอกเลยได้หมดเลยครับลาวอินเดีย
เขมร
กัมพูชาทุกอย่างได้หมดครับ
เกินไป
เม็กซิโก
เกินไปขโมยเขมร
แอฟริกาใต้
ไปไกลแล้ว
อิสลาม
แค่นี้พอดีกว่า
Ananped. Ananped. Ananped.